สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปงมหอยกันนะคะ เพราะว่าเห็นพ่อไปก่อนแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้คุณแม่ซอยเห็ดนะคะ เห็ดกระด้างเห็ดกำปึ๊ดนะคะ เมื่อกี้นี่ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปหางมหอยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปงมหอยก็แวะดูดอกไม้สวยๆก่อนค่ะ นี่นะคะทุกคน โอ้โห แบบนี้ต้องนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะนี่ ต้องเอาพวงมาลัยที่เราปลูกนะคะ ทุกคนไปไหว้นะคะ องค์ปู่ปริจิตรนะคะ เดี๋ยวรอให้มนตรีส่งไอ้นั่นมาก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะร้อยด้วยมือของเราเอง ดอกกำลังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันบานเต็มที่นี่คิดว่าน่าจะงามมากเลยล่ะค่ะโอ้สวยจังเลยค่ะทำสำเร็จนะคะ เดี๋ยวทำอีกแปลง นี่อันนี้กำลังแบบขึ้นหนุ่มๆเลยนะคะ โอ้สวยค่ะสวยๆนะคะ ดอกใหญ่มากอันนี้เป็นดอกสีส้มนะคะ ก็จะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะคะโอ้มีหนอนด้วยนะคะ ทุกคน หนอนก็จะเข้ามากิน เดี๋ยวคุณแม่ขอเอาออกก่อนเสียงดังป๊กเป๊กป๊กเป๊กแล้วค่ะ ว้าวดอกโตมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ยังไม่ได้เต็มที่นะ น่าจะได้แล้วล่ะเกือบแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือจะบานเต็มที่ก็คิดว่าใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มาก เขาใช้ก็ไม่ได้หลายดอกเท่าไหร่นะคะ ก็จะเอาดอกรักนั่นแหละค่ะ ที่เขาขาย ที่มันเป็นขาวๆเอามาร้อยผสมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะค่ะ โอ้อันนี้ดอกหญ้านะคะ ต่อไปนี้ก็จะพวกดอกหญ้านี่แหละค่ะ ขึ้นค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าคุณพ่อก็ไปงมหอยนะคะ ก็เอาไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำหรอกค่ะ FC เอาไปแช่ไว้ให้มันคายดินออกนะคะ เดี๋ยวเราก็หาทางลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันค่ะ ว่าพ่อจะได้เยอะไหมนะคะแคขาวนะคะนี่ ลวกผักด้วยก็น่าจะอร่อยนะคะ นี่แคขาวก็ดกมาก แคขาวแคแดงนะคะโหได้ยินเสียงป๊กเป๊กป๊กเป๊กแท้ได้ไหมคะพี่ โอ้พอได้แกงนะคะ พ่อตอบมาแล้วค่ะ FC นะคะ นี่ค่ำแล้วค่ะ อันนี้ก็ยางขายหลายรอบนะคะ ขายไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะยางนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านนอกดาววันนี้ก็จกยางเดี๋ยวพรุ่งนี้ขายนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ซื้อนะคะรองเท้าให้น้องอ่านชุดนักเรียนก็หมดไป1,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อลูกเราทำได้อยู่แล้วเนาะค่ะทุกคน <laughs> วาดคือดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแท้ วาดลงมาเมื่อกี้นะคะ FC นี่ โอ้ไหวแท้เนาะเจ้า
ครับอันนั้นนะ
ยังไม่ได้ทั่วใช่ไหมพี่
นี่เด็กลงมาแค่นี้
โอ้โหนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุยกันแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไป sample ก่อนนะคะ ไปหางมกับอีพอก่อนเด้อค่ะ
อ้าวผู้ใดขี้หมานะ
เดี๋ยวขอชี้ลงทางใด ลูกน้องจะไม่มาเตะกล้องบ่
เฮ้ยลูกน้องที่ลงมานำ
มาแล้วโอ้ยข่อยสิได้เฮ็ดจังใดข่อยว่าผ้ามันลงเด้อ
เออ
มาแล้วค่ะ คุณพี่ หากระปูนะเด้ออ้ายเด้อ เอาปูก็เอาไปป่นนะคะ อันนี้เป็นรวงข้าวนะคะ ฝั่งนี้ก็ข้าวของคุณปู่คุณย่านะคะ FC ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นานี่ก็หลายไร่อยู่นะ กว้างกว้างค่ะหน้ากว้างหลาย แต่คุณแม่น่ะทำที่นาคุณแม่ โอ้ยหลายอีหลีค่ะหอยเรา ได้พอแกงค่ะนะคะ น่าจะได้พอแกง โอ้ปลาก็เยอะอยู่นะคะ แต่น้ำยังไม่แห้ง ถ้าน้ำแห้งน่าจะได้อยู่ หาสวิงมาสอนแล้วค่ะน้ำแห้งนี่ นี่นะคะ ดูฝีมือคุณพ่องมหอย รอบค่ำค่ะ เพราะว่าช่วงกลางวันก็ไม่ได้มางมว่าจะงมตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วล่ะค่ะ
มันอยู่ในหูนี่
โอ้มันจะเข้าเบ้าแล้วบ่พี่ โอ้ป้าได้หลายให้ดังกลบหนึ่งค่ะ FC
โอ้ยสามหน่วย
เพิ่งมานะคะ ยังไม่ถึง3 นาทีค่ะ หอยก็อ้วนๆทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ คนงมเป็นก็อยู่นี่มาคอยถือคุคุณพ่อจะคล่องมากนะคะ ในการหาปูหาปลาหาหงหาหอย มีปูพร้อมนะคะ เอาไว้ปนมืออื่นเศร้า เพราะว่าเรามีผักนะคะ ทุกคน มีผักรอบๆด้วย ถุงเงินนะคะ มาด้วยเจ้าถุงทองคงหนาวคนแล้วค่ะมีปูนำด้วยค่ะคุณดีมีอีกแล้วค่ะ ปูก็เราก็เอาไว้อยู่ในอ่างก็มีนะคะ ปู
ไม่
ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ เอาถ้วยเดียวก็พอแล้วค่ะ หอย
พอแล้วมั้งค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะ อย่าเอาเยอะ นี่แหละได้อยู่นะพ่อ
โอ้
พอได้ค่ะ ถ้าจะกินหอยนี่ก็ลงมาตรงหนองนี้ก็ได้แล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศค่ำๆนะคะนี่ ทางนู้นก็บ้านนกดาวนะคะนู่นส่วนเราก็นี่ค่ะ FC รวงข้าว รวงข้าวย่ำแรงโอ้ยไข่หอยเชอรี่ทำไมมันเยอะแท้พี่
โอ้ปีหน้านี่
โอ้ยปีหน้านี้สนุกแซมข้าวแล้วเนาะ
เนาะ
เบิ่งสีแซมเปิลเบิ่งจังหน่อยค่ะ FC เขางมแบบใดนี่อันนี้บ่ งมแบบนี้บ่ อยู่ใส่หอยโอ้เห็นแล้วค่ะนี่ โอ้อ้วนมากค่ะ โอ้ยมันเข้าเบ้าแล้วเนาะพ่อ
เออ มันจะเตรียมเข้าแล้ว
ค่ะก็เลยนี่แหละโอ้ยหอยอันนี้เสอะนี่ หอยเชอรี่นี่ค่ะ FC ได้2 ลูกแล้วคุณแม่ก็ นี่นะคะหาอยู่หากินตอนค่ำ FC เรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ค่ำแล้วเนาะ อันนี้เป็นรวงข้าวนะคะนี่ FC เดี๋ยวเราก็จะมาดูหอยแล้วก็ปูที่พ่องมกันนะคะ เพิ่งลงมานะคะได้5 นาทีเอง ก็ได้เยอะแล้วค่ะ ก็หางมประมาณถ้วยหนึ่งก็ คงพอแกงแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้แกงวันนี้นะคะ แกงพรุ่งนี้
สดิงมาซ่อน
นี่นะคะพ่อ โอ้ มีปูนะคะ ปูเล็กๆน้อยๆผสมกันนะคะแต่ว่าหอยเชอรี่เราไม่เอานะคะเอาแต่หอยโข่ง
เอาแต่หอยขมหอยจุ๊บ กับหอยโข่ง
ท่านเป่าทำมาหากินคล่องแคล่ว อยากกินหอยก็ลงมางมนะคะประมาณ10 นาทีก็
ปูนี่ก็ข้อปน
โอ้ปูกับพ่อปนโอ้ คักหลายค่ะ กับข้าวเย็นไม่มีก็ลงมางมเอา
ปนปูลวกผักแค่แล้ว
โอ้ปนปูลวกแคว่ะสั่น <laughs> สบายแท้เนาะแนวกินเห่าเนาะ
เออ
โอ้บ่ได้ซื้อได้หาละพี่น้องเอ้ย
กินกับตำบักหุ่งปูน้อย
ตำบักหุ่งก็อยู่ข้างบ้านนะคะ สุดยอด วันนี้นะคะว่าจะซุปเห็ดด้วยนะคะ FC
ซุปเห็ดแล้วก็แช่ไว้
หอยนี่ก็คือเอาไปแช่ไว้นะคะหอยแล้วก็ปูนะคะนี่ FC หยาบหนีบหยาบหนีบค่ะเดี๋ยวเอาไปแช่ไว้เอาไปขังไว้ก่อนนะคะทุกคน บางทีมันยังเราก็เก็บไว้นานๆ แต่ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงเนาะเลี้ยงก็น่าจะไม่น่าจะไม่โต
ปลาเขาอยู่ดีบ่
ปลาบ่ ยกเอาเลย
ผู้ใหญ่แค่กบบ่
กบก็เอาเลย นี่นะคะค่ำแล้วค่ะก็พากันมาหางมปูงมหอยนะคะ FC เนาะ โอ้ยเขามืดอีหลี นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ